และตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะมาเช็คความพร้อมของขุนพล SCG Muangthong United ของเราก่อนที่อีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับพวกเขาจะเดินทางไปจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อทำศึกฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับตอนนี้พวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะผมมีบทสัมภาษณ์ของขุนพลกิเลนผยองของเรามาฝากครับ
แน่นอนครับเกมกับปะทูเนี่ยเราก็ได้เห็นวิธีการเล่นของเขาแล้วนะครับในการอันที่เขาออกไปเยือนชลบุรีเขาเก็บ3แต้มได้ซึ่งเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาเลยแล้วก็มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขามีกำลังใจมากขึ้นในการเจอเราในวันอาทิตย์นี้ครับผมว่ามัน สำหรับเราแล้วเราเป็นเกมใหญ่อีกเกมหนึ่งซึ่งเราไปเยือนเขาด้วยแล้วก็สภาพสนามเองทุกสิ่งทุกอย่างแฟนบอลก็เป็นของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกๆอย่าง และอีกสิ่งหนึ่งเขามีกำลังใจเมื่อแมตช์ที่แล้วมามันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า เขาชนะได้ทุกทีมเหมือนกัน
คือ ผมคิดว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเราเลย แล้วก็คือ สมุทรสงครามเพิ่งชนะชลบุรีมาเมื่อแมตช์ที่แล้ว แล้วก็คิดว่าทีมเขามีความมั่นใจมากกว่าเดิมเยอะ แล้วก็คือแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่2ที่เขาเจอทีมใหญ่ต่อกันเลย ก็คิดว่าเขาก็น่าทำผลงานได้ดี แล้วก็ไม่ให้โอกาสนี้หลุดลอยแน่ครับ
ก็ผมคิดว่าเราไปเยือนด้วยอะไรเงี้ยคงเป็นเกมที่แบบ เหมือนเราก็ ต้องระวังตัวด้วยแล้วก็ เล่นแบบต้องเล่นแบบรัดกุมอะไรเงี้ยเพราะว่า นัดที่แล้วเขาก็ทำผลงานได้ดี
ซีซั่นที่แล้วก็เป็นคนยิง1ประตูได้ที่สนามแห่งนี้ฮะบรรยากาศรอบข้างกดดันไหมครับสภาพของกองเชียร์ฮะสนามที่สมุทรสงคราม
ครับ กดดันอยู่แล้วผมว่าเราทุกครั้งที่เราออกไปเยือนอะไรเงี้ยก็จะแบบมีแฟนบอลเข้ามากดดันเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมว่า เราคือผมว่าเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อน เล่นในแบบที่เราเคยเล่นอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะแบบเกมออกมาสนุก
เราไปเยือนสนามกีฬากลางของสมุทรสงครามแล้วก็มีสถิติที่ดีประจำนะ
ก็มันเป็นสถิติเก่าอะครับผมว่ามันก็ยังอะไรมาไม่ได้ว่า ครั้งนี้มัน ไม่เหมือนครั้งก่อนซึ่งครั้งนี้แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเก็บ3แต้มทุกคนรู้แล้วว่าเขาเล่นดีนะครับเขาสู้นะครับแล้วเขา fighting ทุกคนแล้วก็ ทางเราเองแน่นอนเราออกไปเยือนเนี่ยเราแน่นอนเราหวัง3แต้มนะครับ ทุกคนเองก็มีความมุ่งมั่นนะครับจะเก็บ3แต้มเพื่อ นำจ่าฝูงต่อไปแล้วก็เพื่อจะฉีก ช่องว่างให้มันเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้สภาพของเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกำลังใจ
ก็ผมว่าตอนนี้ดีครับกำลังใจดีมากแล้วก็ ทำผลงานได้ดีทุกคนอยู่ในฟอร์มที่แบบ กำลังดีอะผมว่าดีที่สุดตอนนี้ก็ มั่นใจว่าจะมีแต้มออกมาจาก สมุทรสงคราม
ต้องมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเขาใช้โอกาสในการสวนกลับแค่ไม่กี่ครั้งเป็นประตู2ลูกเลยครับ
ใช่ครับเขามีเกมสวนกลับที่ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็
ครับ
ศูนย์หน้าแล้วก็ตัวปีกเขามีความสามารถเฉพาะตัวสูง ก็ยังไงเราก็ต้องมีสมาธิในทุกๆวินาทีที่ลงไปทำการแข่งขันครับ
ครับแล้วก็สถิติของเรากับน้าช่วยก็ไม่ค่อยดีนะปีที่แล้วคุมราชนาวี <laughs> มาชนะเราถึงนี่นะ
ใช่ครับ ก็ยังไงเราก็ต้องมีสมาธิให้มากที่สุด แล้วก็เต็มที่กับการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ
ครับผมก็จะพยายามรักษาช่องว่างของคะแนนกับทีมตามมาให้ห่างอยู่ในระยะนี้นะ
ใช่ครับ คือยังไงเราต้องมองไปแมตช์ต่อแมตช์อยู่แล้วครับ คือเราจะไม่มองข้ามช็อตไปว่าเราจะเป็นแชมป์หรือว่าอย่างไรในปลายปี แต่ว่าคือเราต้องมองว่า แมตช์ที่จะถึงเนี้ยคือเราต้องเก็บ3แต้ม แล้วก็ยังไงต้องทำแต้มทิ้งห่างคู่แข่งที่ตามหลังเรามาครับผม
และที่สำคัญนะครับวันนี้ยังมีบทสัมภาษณ์ของยอกก้ากุนซือใหญ่ของเรานะฮะ ยอกก้าได้ทำการบ้านมาแล้วพอสมควรนะครับกับการที่จะเจอกับทีมปลาทูสมุทรสงครามไม่ว่าจะเป็นการสเกาต์ทีมปลาทูรวมไปถึงการศึกษาแท็กติกวิธีการเล่นของทีมปลาทูมาอย่างละเอียดแล้วล่ะครับ
Yes, any game is complicated game. They play last game very well, I guess, against Chonburi. I like always, I don't expect nothing easy for us, but we go like always with ambition from win the game, and I expect we're gonna do this in Sunday.
ครับก็ทุกเกม ไม่ว่าจะเจอทีมอะไรไม่ใช่เกมง่ายทุกเกมครับอย่างเกมล่าสุดสมุทรสงครามเล่นกับชลบุรีได้ยอดเยี่ยมมาก
อืม
เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้แต่ว่าทีมเราเล่นทุกเกมเพื่อชัยชนะเท่านั้น
อืม ครับ
เล่นด้วยความมุ่งมั่น
เออ
ก็ ความคาดหวังก็คือ3แต้มเท่านั้นครับนัดหน้า
เขาพอจะมีข้อมูลรู้ไหมว่าพื้นสนามที่สมุทรสงครามนั้นอาจจะไม่เรียบเท่าไหร่
The pitch in the Songkhram Stadium is not smooth, rough.
The same pitch is for us like for them, and I prefer playing in good pitch, but situation is it's clear. I see some tapes where they play game against Bouchon, and
ก็เคยเห็นสนามเคยดูมาแล้วนะครับในวิดีโอ ก็
so this pitch is not
สนามก็
very good, but
ไม่ดีเท่าไหร่เขาก็อยากเล่น สนามที่ดีกว่าแต่ถ้าพูดถึง
we're gonna try
ความเสียเปรียบได้เปรียบเนี่ยบอกเราควร
play good game and
มุ่งมั่นไปที่หาวิธีการเล่นที่จะเอาชนะดีกว่า
try find points. This is important.
ที่จะมา
It's like always this pitch is bad
complain เรื่อง สนาม ครับก็เล่นบนสนาม เดียวกันก็ถือว่าไม่เป็นไร
for us or for them. It's raining <laughs> for us, for them, or if It's very hot. It's same situation for us or for them.
ก็ฝากประชาสัมพันธ์กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะฮะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับถ้าเกิดใครว่างนะฮะก็อย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราที่จังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะครับแหมก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยล่ะครับก็ถือว่าเป็นการไปพักผ่อนไปในตัวนะฮะไปช่วยลุ้นให้ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรามีคะแนนหรือมีแต้มตามที่เราต้องการกลับมาจากทีมปลาทูสมุทรสงครามให้ได้ครับ
ครับก็วันอาทิตย์นี้ครับก็เชิญชวนแฟนบอล SCG ทุกคนครับตามมาให้กำลังใจพวกผมด้วย ก็หวังว่า วันนั้นก็จะมีความสุขกลับมา
สมุทรสงครามเองก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็แฟนบอลอุลตร้าเมืองทองทุกคนแล้วก็แฟนบอล SCG ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับก็มาสู่ในสนามครับมาเชียร์ในสนามเพราะว่า SCG เนี่ยอย่างน้อยแฟนบอลก็น่าจะเยอะเพราะว่าเป็นสนามเก่าของสปอนเซอร์เราด้วยนะครับก็มาเชียร์เยอะครับมาเชียร์ SCG เมืองทองครับเก็บ3แต้มครับผม
ก็มีหลายที่ครับก็มีอัมพวามีอะไรตลาดน้ำหลายที่แล้วก็คือยังไงก็อาจจะไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ด้วยก็วันเสาร์ก็ไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครว่างแล้วก็ คือก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาว SCG เมืองทองทุกคนให้ใส่เสื้อแดงแล้วก็ตามกันเชียร์ที่สนามสมุทรสงครามครับผมก็ยังไงแมตช์นี้ก็คงจะเป็นแมตช์ที่มันแล้วก็เราประมาทไม่ได้แน่นอนยังไงก็พวกเราต้องการกำลังใจจาก แฟนบอลทุกท่านอยู่แล้วแล้วก็ยังไงก็ทำเต็มที่แน่นอนครับผมขอบคุณครับ